สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับ ในรายวิชาสุขศึกษาครับ ครับสำหรับคุณครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ก็คือคุณครูบอยนะครับ นาย Thitikorn AJASAMIT เป็นครูผู้สอนของโรงเรียนวัดสำโรงครับ ครับและเช่นเคยครับ เราจะเริ่มกันด้วยการทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อน ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งเริ่มชั่วโมงแรกของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ชื่อก็คือการแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนครับนักเรียน โดยสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ซึ่งเกิดจากการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม การใช้คำหยาบนะครับเป็นคำหยาบคายต่อกันและกัน แล้วก็มีกิริยามารยาทที่ก้าวร้าวต่อกัน รวมไปถึงการที่สมาชิกในครอบครัวไม่ได้พูดคุยกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหิน แล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว โดยการใช้คำพูดหรือความรุนแรงเป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่คุณครูได้เน้นย้ำไว้ก็คือครอบครัวที่พูดคุยกันอย่างเสมอนะครับ ก็จะทำให้ไม่เกิดความขัดแย้งในครอบครัวนั่นเองครับ ครับแล้วก็ได้สรุปความรู้ไว้ว่าการที่เราจะอาศัยอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวนั้น จะต้องมีการขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างในบางครั้งครับ ดังนั้นสมาชิกในครอบครัวจะต้องรู้จักที่จะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างเหมาะสมนะครับ ก็จะส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวของเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับนักเรียน ครับ จากสัปดาห์ที่แล้วข้ามมาสู่สัปดาห์นี้ เราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนครับ ไม่รู้เหมือนกันว่านักเรียนเคยได้พบเจอกับปัญหาเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคำว่าความขัดแย้งนั้นนะครับ ก็หมายถึง การมีความรู้สึกความคิดเห็น หรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่สอดคล้องหรือไม่ตรงกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจกัน ซึ่งนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้ คราวที่แล้วครูก็ได้พูดถึงความหมายของความขัดแย้งเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ครูก็ขอทบทวนพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงคำนี้นะครับ แล้วก็ นึกถึงสถานภาพของคำว่าความขัดแย้งในส่วนของ เรานะครับกับเพื่อนๆนั่นเองครับ ครับ แล้วเราก็มาร่วมกันอภิปรายแล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียน ช่วยกันตอบคำถามนะครับ แล้วก็คิดตามไปด้วยนะครับ ครับสถานการณ์ก็คือ ไก่กับเป็ดนะครับ เป็นเพื่อนกันทั้งสองคนไม่เคยทะเลาะกัน เมื่อมีสิ่งของก็แบ่งกันใช้ สนทนากันด้วยภาษาที่สุภาพเสมอทำให้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันครับ ครับสถานการณ์ก็มีดังนี้นะครับ ก็คือเป็ดกับไก่นะครับ เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันนะครับ มีการแบ่งปันสิ่งของกันใช้ แล้วก็พูดคุยกันด้วยคำที่สุภาพ รวมถึง ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนที่รักกันมากด้วยนะครับ คราวนี้ก็ไปสู่ประเด็นคำถามครับ นักเรียนคิดว่าไก่กับเป็ดมีความสัมพันธ์กันในลักษณะใดครับ ช่วยกันตอบนะครับ คิดตามครูไปด้วยนะครับ ครับ ไก่กับเป็ดก็เป็นเพื่อนรักกันนั่นเองครับ ซึ่งใน ข้อความก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วไก่กับเป็ดนะครับ ปฏิบัติตนได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับนักเรียน นักเรียนสามารถยึดโยงกับสถานการณ์ ของตนเองนะครับ เป็นหลักก็ได้นะครับ ลองเชื่อมโยงกับสถานการณ์หรือลักษณะของเรานะครับ ที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งที่เราปฏิบัติเป็นประจำของเรานะครับ ในสถานการณ์ปกตินะครับ นักเรียนคิดว่าเป็ดกับไก่นะครับ ปฏิบัติตนได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับ ครูก็เชื่อว่านักเรียนต้องตอบว่าทั้งคู่ปฏิบัติตนได้เหมาะสมแน่ๆใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ทะเลาะกัน แล้วก็รู้จักที่จะแบ่งปันสิ่งของกัน รวมถึงพูดคุยกันด้วยภาษาที่สุภาพใช่ไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนเองก็เป็น นักเรียนที่มีลักษณะเหมือนกับไก่และก็เป็ด อย่างที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกันครับ ครับ ข้อ3นะครับ แล้วนักเรียนนะครับมีเพื่อนรักเหมือนไก่กับเป็ดหรือไม่ครับ ถ้ามีนี่เป็นใครครับ สำหรับคำถามข้อนี้ก็จะเป็นคำถามปลายเปิด ให้นักเรียนได้ตอบคำถามด้วยตัวเราเองนะครับ แต่ครูเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนักเรียนต้องมีเพื่อนรักอย่างน้อยก็1คนแน่ๆใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะมีเพื่อนรักหลายคนเลยก็ได้นะครับ ถ้านักเรียนเป็นคนที่อัธยาศัยดี หรือนักเรียนอาจจะเป็นคนที่ มีโอกาสได้ทำกิจกรรมอื่นๆบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเช่นการเล่นกีฬานะครับ หรือการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องวิชาการห้องสมุดนะครับ หรือกิจกรรมอื่นๆด้วยก็ตามทีนะครับ อย่างน้อยพวกเราทุกคนก็น่าจะมีเพื่อนที่คอยเล่นกับเราพูดคุยกับเราหรือทำกิจกรรมกับเราไปพร้อมๆกันใช่ไหมครับ นักเรียนคงมีเพื่อน ภาพของเพื่อนๆ ของนักเรียนที่อยู่ในใจใช่ไหมครับ ครับและนักเรียนและเพื่อนรักเนี่ยปฏิบัติต่อกันอย่างไรบ้างครับ นักเรียนกับเพื่อนของนักเรียนปฏิบัติต่อกันอย่างไรบ้างครับ ถ้าจะให้เป็นเพื่อนที่ดีนะครับครูก็เชื่อว่าเราจะต้องรู้จักที่จะแบ่งปันของเล่น ของกินหรือของทานของใช้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนนะครับหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนหรือใช้ในการเล่นทำอะไรต่างๆก็ตามนะครับรวมไปถึงสิ่งสำคัญก็คือการที่เราไม่พูดจาหยาบคายกับเพื่อนๆและนอกเหนือจากนั้นบางคำที่อาจจะไม่ใช่คำหยาบคาย ก็อาจจะเป็นคำที่ทำร้ายจิตใจคนอื่นได้นะครับเราก็ต้องรู้จักที่จะ เลือกคำพูดให้เหมาะสมนะครับ ไม่เลือกที่จะพูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจของเพื่อนนะครับนักเรียน ข้อที่5ครับเมื่อเพื่อนไม่สบายนักเรียนมีโอกาสได้ปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเพื่อนของนักเรียนไม่สบายนักเรียนปฏิบัติตนอย่างไรครับ ครับก็ไปพร้อมๆกันเลยนะครับครูเชื่อว่านักเรียนเองก็จะช่วยเหลือเพื่อนนะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อให้เพื่อนเป็นปกติหายป่วยแล้วก็สามารถจะเรียนและก็เล่นไปพร้อมๆกับเราอย่างมีความสุขได้ใช่ไหมครับ แต่ในบางครั้งนะครับนักเรียนก็ สามารถช่วยเพื่อนเท่าที่เราทำได้นะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับนักเรียนในบางครั้งก็อาจจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถทำได้นักเรียนก็ควรจะเรียกคุณครูหรือเรียกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาช่วยเหลือได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนหกล้มนะครับหัวแตกหรือข้อเท้าพลิกนะครับและเราอาจจะไม่สามารถยกเพื่อนไปได้นะครับเราก็อาจจะต้อง ไปตามคนอื่นมาช่วยแทนนะครับตรงส่วนนี้ก็ขอให้นักเรียนลองคิดด้วยนะครับยึดโยงกับสถานการณ์ที่เราอาจจะพบเจอในชีวิตประจำวันของเราครับ ครับและก็ข้อ6นะครับและนักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนครับ นักเรียนจะปฏิบัติตนในการจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนอย่างไรบ้างครับ ข้อนี้นี่ นักเรียนก็ลองคิดดูว่าถ้านักเรียนอยากจะมี สัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนักเรียนจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรหรือนักเรียนคิดว่า คนที่จะเป็นเพื่อนของเรานะครับในทางกลับกันคนที่จะเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยหรือเราอยากได้มาเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเราถึงอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาครับ ครับครูเชื่อว่านักเรียนก็ได้คำตอบแล้วในใจนะครับ เพื่อนที่ดีนะครับ หลักๆนะครับนอกเหนือจากที่เราจะต้องพูดคุยสื่อสารกันอย่างเป็นประจำนะครับใช้คำพูดที่เหมาะสมกับเพื่อนของเรานะครับเราก็ต้องไม่แกล้งกันไม่ทำร้ายกันนะครับไม่เล่นกันรุนแรงเกินไปนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งแม้จะเป็นเพื่อนกันก็ตามนะครับรวมไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆของเรานะครับไม่สบายเราก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็น คอยดูแลเขาเมื่อเวลาที่เขาอาจจะป่วย นะครับ มีอาการอะไรต่างๆ รวมไปถึงคอยแจ้งเตือนกับคุณครูเมื่อเพื่อนเริ่มมีอาการที่ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ หรืออาจจะช่วยพาเพื่อนนะครับ ไปที่ห้องพยาบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมในการที่จะเป็นเพื่อนที่ดีครับนักเรียน ครับข้อ 7 เมื่อนักเรียนปฏิบัติตนตามวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน แล้วเกิดผลอย่างไรครับ นักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนจะปฏิบัติตนตามวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนตามที่นักเรียนได้พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยจะเกิดผลอย่างไรบ้างครับ นักเรียนคิดตามไปพร้อมๆกับครูด้วยนะครับ และก็ลองตอบคำถามนะครับ จากใจของเราเองจากความรู้สึกของเรานะครับ จากสถานการณ์ของเราเองนะครับ ครับครูก็เชื่อว่าเมื่อนักเรียนปฏิบัติตนตามกับวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน ก็จะส่งผลให้ตัวนักเรียนเองนั้น มีความสุข นะครับ เพราะว่าเราปฏิบัติตนได้เป็นเพื่อนที่ดีนั่นเองครับ ส่วนเพื่อนๆหรือคนรอบข้างเราก็อยากที่จะอยู่กับเรานะครับ อยู่รอบข้างเรา เพราะว่าเมื่ออยู่รอบข้างเราแล้วนะครับ เขาก็จะมีความสุขไปด้วยนั่นเองครับ ครับ คราวนี้ก็มาเข้าสู่วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับ นักเรียน วิธีการที่จะสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนมีหลากหลายวิธีครับ ซึ่งนักเรียนสามารถตอบคำถามได้ตามความคิดของนักเรียนนะครับ แต่ในส่วนนี้ครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังเป็นเบื้องต้นนะครับ นักเรียนก็ ตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยนะครับ ข้อที่1เลยสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราจะสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับ เมื่อเราได้พบเจอเพื่อนได้พูดคุยกับเพื่อนนะครับ สิ่งที่เราจะทำให้เราสามารถสื่อสารความคิด นะครับ หรือแสดงความคิดเห็น หรือทัศนคติต่างๆออกมาก็คือการพูดคุยนะครับ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่ดีนะครับ และการพูดคุยที่ดีนั้นก็ต้องออกมาด้วยคำพูดที่เหมาะสมไพเราะนะครับ นอกจากคำว่าเหมาะสมแล้วก็ไพเราะแล้วนั้นก็ต้องไม่เป็นคำหยาบนะครับ แล้วก็ไม่เป็นคำที่ ส่อเสียดนะครับ หรือว่ามีข้อความที่เป็นสองแง่สองง่ามในการที่จะ พูดคำพูดที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจของเพื่อนนั่นเองครับ ครับ อีกข้อหนึ่งก็คือการที่เรารู้จักที่จะรักษาคำสัญญานะครับ คำมั่นสัญญานะครับ หรือคำสัญญาก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เพื่อนควรจะมีให้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นการนัดกันนะครับ หรือว่าการฝากกันทำอะไรนะครับ การที่เพื่อนนะครับ รู้จักรักษาคำมั่นสัญญาก็จะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันนั่นเองครับ ครับ เพื่อนก็ควรจะช่วยเหลือกันนะครับ เมื่อเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามที่เพื่อนของเราเจ็บป่วย หรือยามที่ตัวเราเองเจ็บป่วย เพื่อนก็จะคอยช่วยเหลือเรา เช่นเดียวกันนะครับ เราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องคอยช่วยเหลือกันเท่าที่ทำได้นะครับ และครูก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ช่วยเหลือกันเมื่อยามเจ็บป่วยเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้าอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงนักเรียนก็ควรจะแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ครับข้อที่4นะครับรู้จักการให้และก็แบ่งปันกับเพื่อนครับ สิ่งสำคัญนอกเหนือจากที่เราจะมีคำพูดที่เหมาะสมการรู้จักที่จะรักษาคำมั่นสัญญาแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับการที่เราจะรู้จักแบ่งปันสิ่งของต่างๆกับเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของทานของเล่นหรือของใช้สิ่งต่างๆนะครับก็จะทำให้เราเกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับและก็สุดท้ายนะครับการช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่ทำได้ นะครับนักเรียน อย่างที่ครูได้พูดไปในเบื้องต้นว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีการช่วยเหลือเพื่อนในทุกๆทางที่เราสามารถทำได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วก็ไม่สร้างภาระหรือปัญหาให้กับเรานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถทำได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็เหมาะสมด้วยครับนักเรียน ถูกต้องและเหมาะสมหมายความว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำการบ้านมาแล้วนักเรียนเอาการบ้านไปให้ลอกนะครับหรือให้เพื่อนทำตามนะครับเขียนตามแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนักเรียน ครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือไม่รังแกเพื่อนครับ ครับนักเรียนก็ บางครั้งในการที่เราจะเล่นกับเพื่อนหรือทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเราก็ควรจะไม่เล่นกันทำร้ายกันทำให้เกิดปัญหาหรือการรังแกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักเรียนชายนะครับที่มีความแข็งแรงก็ไม่ควรจะไปทำร้ายนักเรียนหญิงหรือเพื่อน ที่มีพละกำลังรูปร่างที่ใหญ่กว่าก็ไม่ควรจะไปแกล้งเพื่อนที่มีรูปร่างที่ผอมกว่าหรือตัวเล็กกว่านะครับ ครับซึ่งก็ส่งผลไปถึงเรื่องของการที่เราไม่เล่นรุนแรงกันกับเพื่อนนะครับในบางครั้งการที่เราเล่นกันรุนแรงมากเกินไปก็อาจจะส่งผลให้ เกิดเป็นการ ขุ่นเคืองใจกันทะเลาะวิวาทกันต่อไปในอนาคตหรืออาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทณขณะนั้นเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะเล่นกันรุนแรงเกินไปนะครับ และก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการที่เราจะปฏิบัติต่อเพื่อนด้วยกิริยามารยาท นะครับที่สุภาพอ่อนโยนนะครับแม้จะเป็นเพื่อนคือเป็นคนที่อยู่ระดับเดียวกันเราก็สามารถที่จะวางตัวให้เหมาะสมแล้วก็มีมารยาทกับเพื่อนได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคำพูดคำจาหรือการกระทำต่างๆก็ควรจะอยู่ในลักษณะที่มีความสุภาพต่อกันและกันครับนักเรียน ครับก็สรุปความรู้ในวันนี้นะครับการเล่นหรือการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนก็อาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งกันบ้าง ดังนั้นการที่จะฝึกตนเองให้สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยไม่ใช้ความรุนแรงได้ก็จะสามารถทำให้เรา อยู่ร่วมกับเพื่อนอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันครับ ครับแล้วก็สำหรับงานในวันนี้นะครับ นักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนสร้างแผนผังความคิด นะครับ สร้างแผนผังความคิด ในหัวข้อเรื่องวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะครับ ส่งทางกลุ่ม Facebook เช่นเดิมนะครับ ตามใบงาน MyMap ในหน้านี้ครับ ซึ่งการสร้าง สัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนั้น ก็มีหลากหลายวิธีเลยใช่ไหมครับ ครูขอให้นักเรียนลองคิดจากสถานการณ์จริง และประยุกต์มาใช้ หรือมองในมุมมองที่นักเรียนคิดว่าเพื่อนคนใดที่ปฏิบัติตน ดีกับเราและเราอยากเป็นเพื่อนกับเขา นั่นก็แปลว่าเขามีวิธีที่จะสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น หรือกับเพื่อนๆนั่นเองครับ ครับ แล้วก็สำหรับคำถามฝึกคิดในวันนี้นะครับ การที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ลดความขัดแย้งในกลุ่มกับเพื่อนได้อย่างไรครับ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับ ลดความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนได้อย่างไรบ้างครับ นักเรียนลองไปคิดต่อ วิเคราะห์ต่อ แล้วก็ต่อยอดความคิดของนักเรียนออกไปดูนะครับ ครับ และเช่นเคยครับ นักเรียนสามารถติดตาม YouTube Channel ของครูบอย ครู Thitikorn AJASAMIT ได้โดยการสแกน QR Code การเข้าตามลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ทั้งในรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาทัศนศิลป์ และนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนสื่อความเรียนรู้ ได้ซ้ำๆเรื่อยๆเลยนะครับ นักเรียน ครับ ก่อนจะจากกันไปนักเรียนก็อย่าลืมนะครับ เหมือนดังเช่นเดิมทุกๆสัปดาห์ครับ ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ให้เป็นประจำให้ติดเป็นนิสัย และก็อย่าลืมนะครับ อย่าพยายาม เอามือนะครับมาสัมผัสบริเวณใบหน้านะครับ แล้วก็พยายาม เว้นระยะห่างกับบุคคลอื่นนะครับ อยู่เสมอเพื่อช่วยกันลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันดีๆนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ